คืนแล้วจบไว้แป๊บได้คืนแล้วไปครับต้องไปครับไปสักแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ใส่กางเกงยีนทับกางเกง
อ๋อมันน่าจะบั๊กอะครับ
อ๋อ
ครับผม
เฮ้ย
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปน้องพี่ ขับดิ
พี่เดี๋ยวไปอีกรอบสองรอบเลยหนูไปนอนแล้วนะ
ได้
ได้เราจะไปนะเหมือนกัน
ฮะเพิ่งตื่นไม่ใช่เราอ่ะ
ก็ไปเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวโดนตำรวจไล่รอบสุดท้ายเนี่ยพอดีเลย
โอเค
นอนในคุก
เอ
อ่า
นะอ้าวเดี๋ยวเป็นไรไม่รู้
อ
โอเคได้อยู่
ไม่ขี่สองล้อเฉยเลย ไปไหน
อ่ะตรงไปก่อนตรงไปเลี้ยวขวา ขวาตรงปั๊มน้ำมัน ตรงยาวเลยทีนี้ ไปตรงนี้เลยไอ้ตรงปั๊มทางซ้ายเนี่ย ปั๊ม X X เนี่ย
ในปั๊มเหรอ
เข้าตรงเข้าไปเนี่ยตรงเข้าไป โอเคจอดนี้ก็ได้ขวามือโอเคจอดนี้ก็ได้ หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ฉี่นาทีแน่
อุ้ยทำไมตรงนี้เยอะจังอ่ะ อุ้ยเยอะตรงนี้โคตรเยอะ
ตรงนี้กี่ที่อ่ะพี่
หนูไปตึกพม่านตามทางได้ปะ ตึกลุงตึกลุง เฮ้ยรถคันนี้นี่หว่า
อ๋อแยงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะ
ตกใจเห็นเขา ค่ะ
เนี่ยต้องไปเลี้ยวซ้ายซ้ายข้างหน้า ซ้ายข้างหน้าก็ต้องยาวเลย เห็นยังเห็นสีตึกลุงยัง
ไม่เห็น
นุ่นตรงไปนุ่นข้างหน้าเลยนุ่น ตรงไปสุดทางก็เลี้ยวขวาเนี่ยขวานี่ โอเคแล้วก็ตรงไปแล้วก็ซ้าย ซ้ายตรงพม่านตรงไปอีกตรงไปอีก ตรงไปอีก ซ้ายนี่
ไหนพม่าเนี่ย
นี่ซ้ายซ้ายนี่นี่แหละเขาเรียกว่าตึกพม่าน
ไหนพม่าน
เอาอะไรอ่ะ
อะไรนั่น
อ้าว ลงก่อนลงก่อนหนูลงก่อน
เกใครแล้วทีนี้
เอ้าคืออีหยัง เอา แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บพี่ซ่อมรถก่อนจกกันเลยจกกันเลยจกเอา เป็นที่กูเหรอ เดี๋ยวนะ
รู้แล้วไปเรียกใครรู้แล้ว
ไหนลองขึ้นรถดิลองขึ้นรถดูพี่ว่าไม่ได้เป็นที่พี่นะ
ปกติ
อะไรไหนไม่เอาไม่ไปขึ้นหน่อยอ่ะลง
ปกติ
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วคุณผู้ชม กูตมกลางอากาศแม่งเลยเหี้ยไม่สนละ ไอ้เหี้ยตกลงไปเดี๋ยวตายห่าไอ้เหี้ย เอากูเป็นอะไรกูถืออะไร
แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ
กูถืออะไร
แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป
<laughs> เป็นที่กูเฉยเหี้ย
เข้าใจ ให้อภัย
อี
คน
หยัง
อย่าง ฉัน
ว่า
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไป
หายไปไหน
ไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
หาย
แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงต่อเธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอ
มันเป็นของเธอรู้ไหม
รู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากลั่นกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป